กับ MXYH กับวิถีชีวิต growtopia ตอนที่ 6 เซิร์ฟผม MX BioH เซิร์ฟที่ทำการนะครับ ต้องขออภัยด้วยตอนนั้นผมไปเข้าน้ำแล้ว จอมันดับ คลิปมันก็เลยตัดโอ้ย เนี่ย เป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ ชีวิตนี้มีแต่สิ่งดำดำ ชีวิตฉันมีแต่เรื่องดำดำ เอ้ย เปิด ไปแล้วครับตอนนี้ บล็อกนี่ก็ใจร้ายจริงๆมาครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตอนที่เราผมก็ได้สร้างปราสาทไว้อย่างแบบสวยงามปิ๊งปิ๊ง บางคนแอบพูดในใจว่าสวยงามตรงไหนฟะ สวยของผมครับ คนอื่นอาจจะไม่สวย เดี๋ยวขอเคลียร์เซิร์ฟก่อนครับ นี่แหละ เรียบร้อย บุก เฮ้ย จะเปิดไหม อ๋อ เปิด โอเค เรียบร้อย ผมต้องเข้าไปในบ้านอีกแล้วครับ เน็ตมันก็จะโรยได้ เราก็วางกระจกกันอย่างเรียบร้อย ปิ๊งเลยนะครับ สวยงามมาก ติ๊ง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  เฮ้ย เปิดดิ โอเค เรียบร้อย นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค โอ้โอ อย่าว่ากันละครับ โอ๊ย เดือดไม่ถึง ไอเน็ตบ้าบ้าเอ้ย เรียบร้อยไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้าคุณสงสัยว่าผมสร้างอะไร ผมขอตอบว่าไม่รู้เหมือนกันครับผมก็สร้างตามจินตนาการไปงั้นๆ อ้าว โอ๊ยโดดไม่ถึงอาจารย์อาจารย์ เรียบร้อยแล้วครับบ้านของผม อ๋อ นี่ไง บ้านแสนสนุก บ้านแสนสนุกนะครับ เป็นบ้านแสนสนุก เนี่ยบ้านเราอะบ้านแสนสนุก สนุกตรงไหน บางคนยังถาม ปิ้ง เซิร์ฟที่สวยงามก็อย่างนี้นะครับ จะเคลียร์ของ เจอ อันนี้คือประตูเชื่อมต่อทางไปเซิร์ฟเก่าผม เซิร์ฟที่ว่าตามจริงก็ไม่ใช่เซิร์ฟเก่าหรอกครับ เป็นเซิร์ฟ เนี้ยเซิร์ฟ City Land Shop ถ้าคนดู part เก่าก็จะจำเซิร์ฟนี้ได้แม่นเลย มานะครับผมต้องการคนเล่น ผมต้องการคนมาเล่น อันนี้ผม ไม่ได้บังคับนะครับ ใครจะเข้ามาเล่นได้ครับ City Land Shop โอเค ถ้าคนมาปุ๊บเซิร์ฟคนจะเป็นอย่างนี้ เซิร์ฟคนเป็นอย่างนี้ แบบนี้ไม่ใช่ครับอันนั้น MAXYODH แต่ผม ดู เนี่ย1258เนี่ยไม่ใช่ เนี่ยของผมกากมากครับ ฟกน fucking noob LOL เดี๋ยวขอเตือนคุณก่อน แต่นั้น ที่น่าตกใจก็คือเกมนี้เดี๋ยว คุณครับ อย่าจินตนาการมากเกมนี้ ไม่ใช่เกมดับครับเป็นเกมเต้น สมมุติถ้าคุณเข้ามาปุ๊บแล้วผมกด1 2 3ให้คุณกดคำว่าเต้นอย่างนี้ วิธีกดเต้นก็คืออันนี้ผมสอนกับคนที่ยังไม่รู้นะครับครับ นี่ทับเดน ต้องให้รีบกดเร็วๆถึงคนจะได้รับของจากทางนี้ นี่ ถ้าเป็นคนไทยใครพูดดีทำดีกับผม ผมก็จะให้ของครับแจกฟรีแจกฟรี แจกฟรีนะครับแบบเนี้ย ไก่เอามายัง ไม่ให้ นี่ครับเกมวิ่งเอือ เกือบตายไปแล้วครับ อ๋อนี่เกม The Slave เกมกระโดดลอดลาวาดึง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  ไปเซิร์ฟกัน คุณก็ดูเซิร์ฟผมไปแล้วครับ ว่าแต่เอ๊ะ ไม่เน็ตหลุดเอือ เดี๋ยวพาคุณเล่นอีก1 นาทีนะครับ พาคุณไปรอบโลก ช่วงรอบโลก กุ๊กปิ๊ก น้ำแดง น้ำแดง
พันโอ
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 ปิด สำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับ growtopia แล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันได้เลย คอมเมนต์มาด้วย และกดติดตาม อันนี้ไม่ได้บังคับนะครับ บอกเฉยๆ บ๊ายบาย